แม่ของมีนาก็ได้สังเกตเห็นว่ามีไผ่ย่างอยู่เทิงเือนแม่ ที่คิดว่าเป็นมีนาล่าจึงได้เอื้นถามว่ายัางบวเข้านอนบ่ล่าก็ได้ตอบว่ายัางได้เสียงของลานั้นดังมาจากทางห้องน้ำแม่ของมีนาก็ได้สังเกตเห็นว่าเลานั้นหากก็อาบน้ำแล้วลาาก็ได้เห็นสีหน้าที่ตกใจเพราะถ้าหากว่ามีนาอยู่บนนี้แล้วไผที่ย่างอยู่เทงเือนหนังก็ได้เห็นแนวเห็นว่าในคืนของมื้อนั้นมีผีตนหนึ่ง ที่ยางวนเวียนหยุดทึงเฮือนขอกอเจ้าและพอหอตอนเศร้ามีนาก็มีอาการที่แปลกๆชื่อก็ว่าลาวถืกผีสิงแม่ของลาวจึงได้พาลาวนั้นไปที่วัดเพื่อจะให้พอปู่ศินธรรมนั้นส่วยแต่บ่ว่าจะเหตุแบบไหนการของลาวก็บดีขึ้นเลยจนผ่านไปหลายมื้อเนนบีบและหมู่ของลาวได้มาทีเฮือนแต่พอมาเห็นลาวก็ได้สังเกตเห็นว่าแม่เ่านั้น นั่งโตสซันอยู่ผู้เดียวแม่ของลาวก็ได้บอกว่าอาการของมีนานั้นนักขึ้นกว่าเก่าและในขณะเดียวกันทุกคนก็ได้ยินเสียงคือมีคนกำลังทุบอย่างบางอย่างพอททมได้เปิดประตูเข้าไปเบิงลาวก็ได้สังเกตเห็นว่ามีนากำลังเอาหัวตัวเองนั้นต่ำกับเสา